ใครชอบกินไข่ ดูเอาไว้ แพทย์เผยความจริง กินไข่บ่อยๆ ผลลัพธ์น่าทึ่งมาก ร่างกายเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจริง แพทย์เผยความจริงแล้วว่ากินไข่ติดต่อกันบ่อยๆ ต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล ใครชอบกินไข่จึงควรรู้ไว้เลยว่าจะทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างน่ามหัศจรรย์ แพทย์เผย 8 สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกินไข่เป็นประจำ โดยคนทั่วไปในปัจจุบันเข้าใจกันว่าการที่เรากินไข่เป็นจำนวนมาก หรือว่ากินไข่ทุกวันนั้นจะทำให้คอเลสเตอรอลในโลหิตของเราสูง แต่ล่าสุดนี้จากการศึกษาได้พบว่าการกินไข่นั้นช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีออกไปได้ เพียงแค่กินไข่บ่อยๆ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปได้มหาศาลอย่างน่ามหัศจรรย์มากถึง 8 ข้อ โดยมีดังต่อไปนี้ 1. ไข่สามารถช่วยในการควบคุมระดับของคอเลสเตอรอล เนื่องจากไข่มีคอเลสเตอรอล 200 มิลลิลิตร ไข่จะลดระดับของไขมัน LDL ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีในร่างกาย แต่ไข่จะช่วยเพิ่มระดับของ HDL ซึ่งเป็นไขมันที่ดีให้กับร่างกายอีกด้วย จึงเป็นการช่วยป้องกันระดับคอเลสเตอรอลให้กับร่างกายของเราได้ดี 2. ไข่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ โดยถ้าหากเราอยากให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเพิ่มมากขึ้น เราจึงต้องกินไข่วันละ 1-2 ฟองทุกวัน เพราะไข่อุดมไปด้วยซิลิเนียม ซึ่งจะช่วยเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันของร่างกาย รวมทั้งควบคุมระดับฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ได้อีกด้วย 3. ไข่ช่วยให้ระบบการทำงานในร่างกายให้ดีขึ้น โดยมีโคลีนเป็นสารที่พบในไข่ และสารนี้ช่วยปรับปรุงการทำงานของร่างกาย จากการศึกษาวิจัยได้พิสูจน์แล้วว่าโรคอัลไซเมอร์ หรือความผิดปกติของระบบประสาทเป็นเพราะการขาดสารโคลีนตัวนี้นี่เอง 4. ไข่ช่วยเสริมกระดูกและสุขภาพฟัน โดยไข่เปรียบเสมือนแสงแดด คือแสงแดดเป็นแหล่งรวมที่ดีของวิตามินดี ฉะนั้นวิตามินดีชนิดนี้เป็นสิ่งสำคัญจำเป็นสำหรับกระดูกและฟันให้แข็งแรง รวมถึงช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายของเราได้อีกด้วย 5. ไข่ทำให้ผิวของเราดูสดใส เพราะเนื่องจากผิวของเราต้องการวิตามิน B คอมเพล็กซ์ที่ทำให้ผิวดูนุ่มเนียนและสดใส โดยวิตามิน B คอมเพล็กซ์นี้ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของเส้นผมและอวัยวะสำคัญของร่างกายให้เรา เช่นตาและตับ ฉะนั้นวิตามิน B คอมเพล็กซ์นี้จึงเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นสำหรับการทำงานของร่างกายและระบบประสาท 6 ไข่ ไข่ดีต่อสุขภาพตาของเรา โดยไข่มีสารอยู่ 2 ชนิดที่สามารถทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระได้คือซีแซนทีนและลูทีน ซึ่งสารเหล่านี้จะช่วยพัฒนาสุขภาพตาของเรา และยังเป็นที่รู้กันอีกว่าสารเหล่านี้ช่วยป้องกันการเป็นต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อมได้อีกด้วย 7 ไข่ ไข่ช่วยลดน้ำหนัก เพราะเนื่องจากกินไข่ช่วยทำให้รู้สึกอิ่ม เมื่อเรารู้สึกอิ่ม เราก็จะกินได้น้อยลง ฉะนั้นไข่จึงเป็นทางเลือกที่ดี จึงเหมาะสำหรับการกินไข่เพื่อเป็นอาหารเช้าที่ดีของเราได้ และไข่ยังช่วยลดความอยากในระหว่างวันก่อนที่จะถึงมื้ออาหารกลางวันได้ดีอีกด้วย 8 ไข่ช่วยบรรเทาความวิตกกังวลและลดระดับความเครียด โดยมีกรดอะมิโนจำเป็นที่พบในไข่ช่วยทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้น เพราะเนื่องจากเซโรโทนินเป็นสารที่ทำหน้าที่ส่งเสริมเส้นประสาท ซึ่งควบคุมอารมณ์เรารู้สึกผ่อนคลายและเกิดมีสมาธิขึ้นมาได้ โดยสารเหล่านี้จะผลิตและปล่อยออกมาจากกรดอะมิโนจำเป็นที่พบได้ในไข่นั่นเอง ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ